ใครมานะพิมพ์
วันนี้ไม่ต้องเข้ามานะ ผมจะพัก
พี่ทัน ผมได้เบาะแสคนชื่อวุฒิแล้วพี่ ผมตามกล้องมาจนเจอว่ามันไปเปลี่ยนรถแล้วขับรถไปทางศาลายา
แบบนี้ค่อยดีหน่อย จำกัดพื้นที่แล้วน่าจะตามตัวไม่ยาก
เฮ้ยไอ้ทัน อีกเรื่องเว้ย สอนอเราไม่พ่วงกับคนใหม่ละเพิ่งย้ายมา ท่าทางใช้ได้ มือสะอาดด้วย เขาบอกเขาจะล้างบาง เคลียร์ระบบสอนอใหม่หมดทุกอย่างเลยเว้ย
ก็ดีดีวะ
อะไรของมึงไอ้ทัน กูคุยกับเขาเรื่องมึงด้วยนะเว้ย เขาบอกว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่า มึงบริสุทธิ์ไอ้เรื่องรับสินบนคดีเฟนทานอลอ่ะ มึงจะได้กลับมาทำงาน
จริงเหรอไอ้แพน
จริงดิวะ
กูจะได้กลับไปเป็นตำรวจแล้วเหรอวะ
เออ
ไอ้แพน ไอ้บอส เก่งมากเก่งมาก ฝากเรื่องวุฒิด้วยนะบอสขอบคุณมาก
วุฒิอะไรพี่
คุณมีเรื่องต้องคุยขอเข้าไปหน่อย
วันนี้ผมให้คุณหยุดงานไม่ใช่หรอ
เพื่อนผมมันหาตัวไอ้วุฒิหัวหน้าห้องยาเจอแล้วมันไปทางนครปฐมเราต้องรีบไปหามัน คุณพีมคราวนี้แหละ ไอ้เจดดิ้นไม่หลุดแน่
ผมเข้าใจแล้วคุณ แต่เราค่อยคุยกันวันหลังได้ไหม
คุยกันวันนี้แหละคุณ ผมอยากได้เรื่องที่โรงพยาบาลคุณเคยสอบสวนเจด ไอ้แพนมันบอกว่าถ้าผมเคลียร์ตัวเองเรื่องที่ไอ้เจดใส่ร้ายผมเรื่องรับสินบนได้ ผมจะได้กลับไปทำงาน
คุณไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น เดี๋ยวผมจัดการให้ แต่ไว้ค่อยคุยกันวันหลังวันนี้ผมยุ่ง
คุณยุ่งเรื่องอะไร
ใครมานะพิมพ์
คุณยุ่งอยู่จริงๆด้วย
ทัน ทันเฮ้ย
เฮ้ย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 
มันมาทำอะไร
แค่มาส่งข่าว
Sure.
ชัวร์
ก่อนเคยคิด ว่ารักของฉันและเธอ มันคงจะเป็นความรักที่มีความหมาย